ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือ120 ปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนนะปู่เด้อ กราบว่าแล้วหลวงปู่จะโยนพวงมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานโยนเพื่อเป็นกำลังใจเด้ออย่าได้คิดเป็นอย่างอื่นเตรียมตัว โอ้เข้ามือใครมาเข้ามือใครปล่อยให้คนนั้นเด้อ ถ้าเข้ามือใครก็ปล่อยให้คนนั้น โอ้ย หลวงปู่ก็โยนให้แล้วไงอ่ะ โอ้ยเล็บสวงตากันซะหน่อยบัดนี้ โอ้ยแม่นมากเลย ทุ่มเทมากเลย โอ้โหงามมีทุ่มเทดี ลืมเจ็บจน โอ้ยป้าหลวงปู่ก็แย่ดีจ้ะ เอาเจ้าตัวเชื่อเอา โอ้ย ว่าได้ตกดินเจ้ากันนะรถ เตรียมตัวด้านข้างเยอะเอา นี่เอา โอ้ยบุญไปบุญมันเด้อพี่น้องเด้อ บุญไปบุญมันเด้อ เชื่อเอาปาดโทษ เอาบุญเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอา ครับเพื่อบานเนี่ย โอ้ยหลวงปู่ให้กำลังใจลูกหลานเนาะ อย่าได้คิดเป็นอย่างอื่นเด้อหลวงปู่โยนเพื่อให้กำลังใจลูกหลานเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เอานั่งลงก่อนโอ้ยอาจารย์ไม่โยนแห้งไหลทางดังยังก็บังอยู่ โอ้โหเตรียมตัวโอ้ย อาจารย์ บักสมมันหนักมันหนักค่อยๆค่อยๆกิ้งเอาเงือบเนี่ย ค่อยกิ้งเอา คือขางดังดังหักได้ดิ โอ้นี่โอ้ยเอา เอา เอากล้วย ไปได้กล้วยไงได้เงินแบบกล้วยเด้อปูเด้อ ไปได้สมไงด้วยแบบสมลง โอ้น้องเบลก็มา นะครับ เอาหมดแล้วโอ้ยังไม่หมดเอาพระอาจารย์ให้เด็กด้วยพูดเด็กน้อยขออยู่กับพ่อให้อาจารย์เอาผมขอเด็กน้อยเนี่ย เชิบนี่ <laughs> เอา อ๋อ อาจารย์อย่าโยนเด้ออย่าโยนขี้เหงาบอกสมขี้เหงา ญาติขานดังว่าไม่เห็นหรอก เอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนหลวงปู่จะลุกแล้วหลวงปู่จะลุกขึ้นยืนแล้ว นะนั่งลงก่อนหลวงปู่จะลุกขึ้นยืนแล้ว ถ้าเรายืนเราจะสูงกว่าครูบาอาจารย์นะ ถ้าเรายืนเราจะสูงกว่าครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้โชคช้ากว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นให้เรานั่งลงเด้อให้เรานั่งลงนะครับ ก็ เอาให้คณะแพทย์ได้เข้ามาตรงนี้นิดนึงก็ได้ตรงนี้นะตรงนี้นะนะครับตรงนี้เด้อ นะครับโอเค เฉียงเฉียงมานี่แหละหลวงปู่จะเดิน ขณะที่นั่งอยู่ตรงหน้าหลวงปู่เนี่ยเราลืมไปไหมว่าเราจะมาขออะไรจากท่าน ลืมเพราะว่าข้าญาติท่านประกันส่งเขียวหวานอยู่นี่ก็เลยลืม คำอธิษฐาน เด้อ อธิษฐานเอาเลยครับอยู่หน้าหลวงปู่แล้วเราอธิษฐานเอาเลยสาธุให้ลูกหลานย่อๆยิงๆลำๆด้วยๆเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยนะเฮ็ดหน่อยๆให้ได้หลายๆเนี่ยคือวานเข่าลงในหน้านี่แหละเฮียวานลงหน่อยๆก็ได้ตอบแทนมาได้หลาย นะ ให้เป็นผู้เจริญด้วยทางโลกและทางธรรมนะครับขอให้ร่ำรวยจนกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาต่อไปด้วยเถิด สาธุเอาหลวงปู่จะลุกแล้วนะ หลวงปู่จะลุกแล้วนี่พี่ก็รอถวายแล้วรอแป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะรับให้นะครับ เนาะ ถือว่าเป็นบุญของเราที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เมตตาลูกศิษย์ลูกหานี่โชคดีนะถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นวันหยุดราชการเนี่ยโอ้ย นะ พ่อมีมองนั่ง <laughs> หลวงปู่ลุกยืนแล้ว อันเดินแล้วเอาถ่ายรูปเอาเด้อ ถ่ายรูปเอา ถือว่าเป็นบุญของเรา ฟังเด้อฟังเด้อหลวงปู่จะพูดอะไร ฟังเด้อ เอาเศรษฐีสาธุดังๆพร้อมกัน3 ครั้ง ดังๆตังเยอะๆสาธุ เอาหลวงปู่หยอกหลานกัน หยอกหลานกัน หลวงปู่ท่านไม่มีลูกไม่มีหลานท่านเห็นเด็กท่านก็เอ็นดู นะเอ็นดู ให้ลูกให้หลานนะครับ อย่าฟังหลานน้อยโอ้หลานน้อยแบบมือขออยู่พุ่นนะ ขอเป็นครับปู่ ถวาย สาธุ ส่งเลยนะหลวงปู่จะรับให้สาธุครับเดี๋ยวเข้าห้องหลวงปู่ โอ้ โอ้รวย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  เต่ากระเด็น โอ้หลวงปู่ว่ารวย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 ว่าท่านเอาผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อดิเด้อ ดีดีเหลืออยู่เท่าไหร่นี่1 2 3 10 กว่าองค์นี่แหละเอาใครอยากได้มาเอานี่300 บาทรวยมันมารวยรวยเนี่ย พญาเต่ารวยพญาเต่าเลื่อน เอาหลวงปู่บอกดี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 รวยรวยเนี่ยเอา300 บาทเร็วๆไม่ใช่เรียกท่านกันมาน้อบาทนี้มี10 กว่าองค์นึงมาเอาเด้อ หลวงปู่เอาไม้เท้าเสียกันเองเมื่อกี้ ไม้เท้าอันนี้เป็นไม้เท้าของสมเด็จช่วงวัดปากน้ำภาษีเจริญเพิ่นว่าปลายขันได้ซี่อันไหนอันนั้นรวยพนะเพิ่นว่าเอาหลวงปู่ซี่ พญาเต่าให้เอา10 กว่าคนผู้ใดเสียได้บ่ฮู้เด้อ ใครเร็วก็ทันใครทันก็เร็ว
ไม่รู้ก็ทันกันทันก็เร็ว
เอาผู้ใดเร็วผู้นั้นได้เด้อบาทเด้อ เอา300 บาทเอารับเอา ทันไหม ทันหรือเปล่า เหลืออยู่ โอ้ยเหลืออยู่6 องค์เร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่หมดแล้วไม่ทันแล้วหมดแล้ว
เอา
ไม่ทันแล้วหมดแล้วค่ะพี่จ๋า
เอาแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาพี่ยักษ์ถือนี่มาให้น้องเขาหน่อย
พี่เห็นพาราในตะกร้าเนาะ
เอาใครทันก็โชคดีไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะครับ จ๋า เอาไม่รู้ใคร